Sudah hampir dua tahun.
รถซื้อแกงจะเป็นแรงได้ยังไงมาตอนนี้ก็คงนิสัย
Bagaimana kalau seperempat dari
ไหนเดี๋ยวจะเล่นเกมบอลให้ดูนะ
bagianku aku berikan untuk
Maaf, tapi saya
seperempat harta Wulan saya bawa ke rumah sakit. Aku bekerja di rumah sakit.
อะไรพี่งานวัดบ้านจอย <laughs> ตลกแต่ละอย่าง
Kemudian kemudian
มาไม่เห็นแมนยูในติดแพ้ ซุนมา นี่แล้วตอนที่แมนยู แมนยูเอาคืน ฟังนะปะตอนที่แมนยูเอาคืนแป๊บแป๊บแป๊บ แมนยูเอาคืน อันอันนี้ใครอะป้าใช่คนที่ว่าเขาขาดไหมเนี่ย
บูโน่ อืมบูโน่เฟอร์นันเดส
บูโน่แสดงว่าบูโน่ยิงอะดิ
บูโน่จะย้ายออกจากแมนยูแล้วเห็นไหม
ทำไมอะ
อยู่ไม่ไหวแล้ว
เพราะว่า เชลซีบอเดี๋ยวนี้เก่งแล้วปะ เพลงคุณคุณไหมเพราะว่าเพลงของใคร เพลงของใครหนึ่งแมนยูสองนิวคาสเซิล
ฟ้าดูหนังอยู่ไปไปครับ
สาม สามโคเวนที่สี่
เออเออเออ ฟ้าดู
คุณใช่ไหม
ฟ้าดูอยู่ฟ้าดู
คุณเสียงไหม
ไอแมนยูไนเต็ด
ใช่ปารู้ไง
ไม่บอกบอกบอกว่าแมนยูไนเต็ด อีกคำหนึ่ง
Saya
ไม่
Aku
เลย
Aku selalu mau Sepertinya ini akan berguna.
มันทำให้ มันทำให้ช็อกนะ แต่เรายืนอยู่นิ่งๆนะ
มีแต่คนมาบอกว่าว่า ดูแมนยูมาตั้งแต่สิบปีแล้ว ก็มีแต่คนบอกว่าสู้ๆมีคนบอกด้วย มีแต่คนบอกรักแมนยูในติดนะ บอส
Don't gotta let you go.
ไปมันไม่ได้ ไปเล่นเกมบอล
Ini benar-benar gila. Karena yang dibunuh.
เกมเออแอปแบบนี้เป็นแอปเลยสามารถอัดได้
Pekerja perkebunan. Itu
ก็คือ ปิดเน็ตยังไงก็อัดได้ คือปิดเน็ตเล่นเกมนี้ก็ได้ หรือจะปิดเน็ตอัดไปเลยก็ได้เพราะแอปเขาดีมาก
Nak Yuji. Keadilan sangat
ก็ตัดสินใจอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเสื้อเหมือนกัน มันอาจจะคัดแยกไม่ออกอ้าวอ้าวอ้าว เวลาย้อนกลับไป เกมนี้ก็ สามารถดาวน์โหลดได้เลย
Tepat pukul dua
แป๊บแป๊บนะโอ้ เลยไปแป๊บอ้าวตอนนี้คือถ้ามันขึ้นแบบนี้คือคุณแพ้นะเพราะ มันอาจจะแพ้แบบงงๆหน่อยอาจจะไม่เข้าใจเกมนี้กันอย่าเพิ่งลบนะใครที่โหลดมาแล้วมันไม่ดีอย่าเพิ่งลบ เพราะคุณยังไม่อ่ะคุณอยากรู้ไหมมันมีที่อะไรเดี๋ยวผมโชว์ให้ ผมยังไม่บอกเลยว่าผมอยู่ที่อะไร แต่คนที่มองทันเขาก็น่าจะเห็นกันหมดแล้วแหละ เขาน่าจะเห็นกันหมดแล้วแหละ อ้าวแล้วแล้วถ้าจบตานี้เสร็จผมไม่ดู ถ้าเกิดผมแพ้ตานี้คุณอาจจะคิดว่าผมอยู่ที่สิบแปดอะไร คุณน่าจะคิดแบบนั้น คุณไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ที่อะไร อ้าอันนี้ผมแพ้นะครับ ผมแพ้ผมแพ้อันนี้ อ้าวผมให้ดูแล้วอ่าเนี่ยเห็นไหมไอ้ที่ขึ้นสีเขียวๆอ่ะผมอยู่ที่หนึ่งครับผม ผมอยู่ที่หนึ่ง ผมอยู่ที่หนึ่งหลายคนอาจไม่เชื่อมันจริงครับผมอยู่อยู่ที่หนึ่ง อยู่ที่หนึ่งจริงๆผมนะผมโกหกผมขอให้ตกนรกชาติตกนรกทุกชาติ อยู่ที่หนึ่งผมอยู่ที่หนึ่ง ครับผม ที่หนึ่งก็ต้องเก่งอยู่แล้ว อ้าวมีจุดโทษครับผม จุดโทษครับผม มีจุดโทษครับผมตอนนี้ อ้าว เฮ้ย ยิบปูแพ้ครับผม จบ ตกแน่เรียบร้อย เรียบร้อย ผมตกไปอยู่ที่สองแล้ว
ถ้ารู้เคยตอบไปเช่นเราบอกเลยบากวีนิสแมน
เย้อัดคลิปอยู่
เอาเหรอ
เออ
ว่าบากวีนิสแกร
เนี่ยเนี่ยแอปนี้ อ่าครับเห็นไหม เอ็ก อาร์ เนี่ยแอปนี้เลยที่ผมใช้อัด ไม่อ่ะเนี่ยเห็นไหมคนเห็นใช่ไหมที่ผมอัดไว้เนี่ย อัดไว้เต็มเลย แอปใช้ดีมีคุณค่ามีประโยชน์ อ่ะ อ่ะคุณอาจจะคิดว่าผมไม่เล่น Roblox ผมเล่นนะเล่น Roblox ผมเล่นนะเนี่ยผมเล่น Roblox เป็นคลิปแรกเลยที่ได้มาอัด Roblox เนี่ย แอปนี้ผม ผมไม่มีใครทำแอปนี้ผมใช้มากี่ปีแล้วก็ ก็ประมาณราวๆก็เพิ่งใช้ไม่กี่วันนี้เอง ก็คือปกติ บางคนก็ไปเอาของดาฟักบูมาเพื่อ ลงนะแต่ตอนนี้ น่าจะไม่ได้เอาของดาฟักบูมาแล้วเพราะว่า มันอันนี้หรือว่า เอามาก็ได้นะแต่ว่าคนยังไม่อันนี้ใช่ไหม แต่ถ่ายคลิปนี้ค่อยขอลง ลง แต่ผมจะไม่ลงคลิปทุกวันนะเพราะว่าคุณขี้เกียจติดตามไม่อยากอันนี้
หัวล้านเชียว
เล่นอะไรดี สงครามอ่างอาบน้ำดีกว่า เนี่ย เปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวบาร์บอดีเฟนก็เล่นนะ ผมเล่นผมมีตัวละครโหดมาก โหดจัดอะ
ต้าต้าแอดเพื่อนพี่ด้วยเหรอ
สนามรบที่แข็งแกร่ง ไม่อืมทำไมเงียบ
ว่า
บอกให้เงียบ
พี่ว่าอะไรใช้โทรศัพท์ได้
อ่ะผมมีรหัส Blox Fruits ด้วยนะ เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งแต่ว่าต้องไปจดดูนะ อ้าวมันไม่มีอะไรนะ อ้าว มัน ลายเป็นสกายเกม อ่าเขาไม่เล่นแล้วเลย ไม่อัด Free Fire หรือเกมบอลดิ Free Fire หรือเกมบอลอัด Free Fire หรือเกมบอล อัด Free Fire หรือเกมบอลอัด Free Fire หรือเกมบอล อัด Free Fire หรือเกมบอลเอาเพิ่มมาหนึ่งครับ
อะไรเริ่มมา
อัด Free Fire หรือเกมบอลหรือว่าตีกลองอัด Free Fire เกมบอลหรือว่าตีกลอง ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะเพราะว่า จะ ขอจบคลิป ไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วที่เราจะจากกันไป นะครับก่อนที่ผมจะอยู่สักพัก เอาของแนะนำแอปเด็กนี้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ S R E C O R D E อ่าแอปที่ดีมากผมใช้ อ่าเอาจบคลิปกันนะ